Hi, it's me again. Welcome back to Mimi's World Channel. สวัสดีค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าห่างหายกันไปนานมากกับช่อง Mimi's World Channel ก็ต้อง thank you for the follow that still watching this video. ต้องมีรางวัลให้แล้วสำหรับคนที่แบบดูคลิปนี้อยู่เนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้มากเลยเนาะ ก็ EP นี้ต้องบอกว่าพิเศษมากๆในการกลับมา ก็คืออย่างที่เห็นนะคะมิมี่ใส่ชุดนักศึกษาอยู่เนาะมิมี่จะพาทุกคนไปดูว่า what major are you studying แบบเรียนคณะอะไรอยู่คณะเนี้ยมันเกี่ยวกับอะไร คือแบบมีคนถามหาคณะนี้เยอะมาก แล้วมันแบบไม่ค่อยมีข้อมูลในอินเทอร์เน็ตด้วย วันนี้มิมี่ก็จะแบบเปิดกลุ่ม แล้วก็จะมาแบบเจาะลึกเบื้องหลังคณะในแต่ละวิชาที่เราเรียนกันด้วยนะคะว่าแบบสามารถต่อยอดอะไรได้บ้าง ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ welcome back and let's get started. ก็ขอแนะนำตัวก่อนว่ามิมี่เนี่ยเรียนคณะมนุษยศาสตร์ ที่มศวประสานมิตรนะคะ ซึ่งเรียนคณะ มนุษยศาสตร์เอกภาษาเพื่ออาชีพเนาะจะเป็นคณะเกี่ยวกับ เรียนเกี่ยวกับภาษา แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษที่เป็นการสอนเกี่ยวกับอินเตอร์ล้วนด้วยเป็นแบบ international อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งคณะที่เรียนนะคะจะเป็น language for career ก็คือเอกภาษาเพื่ออาชีพ ในตึกเนี่ยก็จะมีอินเตอร์ทั้งสองแบบก็คือมี LCC ที่เป็นเอกภาษาเพื่อการสื่อสารกับภาษาเพื่ออาชีพนะคะ แต่ว่ามิมี่เนี่ยเรียนเอกภาษาเพื่ออาชีพ ซึ่งในเอกภาษาเพื่ออาชีพเนี่ยจะมี major ให้เลือกก็จะเป็น 2 track แล้วก็เป็น 3 business ค่ะ ก็คือ 2 track ที่เลือกเนี่ยก็จะมี track business กับ track hospitality ก็คือเป็นด้านธุรกิจกับด้านบริการนั่นเองค่ะ ส่วน language นะคะก็จะมี three language ให้เลือกมามี2 language แรกจะเป็นภาษาจีนค่ะก็เป็นเอกที่มีเรียนก็คือเรียนตั้งแต่จีนเบื้องต้นไปสู่จีนที่เป็นภาษาเกี่ยวกับธุรกิจเพื่อในการค้าขายด้วย แล้วก็อันที่สองเนี่ยจะเป็น German เป็นภาษาเยอรมันที่เรียนตั้งแต่ต้นเหมือนกันค่ะ เพราะว่าถ้าเน้นมาทางด้านไหนเขาก็จะเน้นไปด้านนั้น อย่างเช่นว่า ถ้ามิมี่เลือกเอกภาษาจีน แล้วก็เลือก track เป็น business เนี่ยเขาก็จะสอนภาษาจีนที่เกี่ยวกับ business ค่ะ ก็คือเป็นภาษาที่เพื่อใช้ในการแบบทำธุรกิจเลย แต่ถ้ามิมี่เลือกภาษาจีนแล้วไปด้าน hospitality เนี่ย อาจารย์เขาก็จะสอนเกี่ยวกับถ้าเป็นคนที่ host ก็คือด้านบริการในภาษาจีนนั้นๆค่ะ แล้วก็อีกภาษาหนึ่งที่เหลืออยู่ก็คือเป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ ก็ถือว่าเป็นภาษาที่สำคัญทีเดียว ก็จะมีสามภาษานะคะ ก็จะมีจีน ญี่ปุ่น แล้วก็เยอรมันเนาะ ต่อไปจะเป็นของด้านการวิชาเรียนนะคะ คือต้องบอกว่าปีหนึ่งมิมี่งงมาก คือไม่รู้ว่าเรียนอะไรอยู่ เพราะว่าคณะมิมี่เนี่ยสาขามิมี่ด้วย คือเขาเรียนรวมหมดเลยตั้งแต่ psychological philosophy แล้วก็แบบอะไรอีกอะ PE ก็เรียนค่ะ แล้วก็แบบ คือเรียนบริหารก็เรียนเรียน marketing ก็เรียนแบบคิดไม่ได้ดีๆอะก็จะสามารถแบบเรียนไม่เข้าใจได้เพราะว่าวิชาเนี่ยมันหลากหลายมาก แต่ถ้ามองในด้านดีก็คือเป็นผลดีที่เราเนี่ยได้เรียนในหลายธุรกิจ อ๋อเขียนโปรแกรมนี่ก็เรียนค่ะ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวมิมี่เนี่ยหลังจากที่เราได้รู้เนื้อหา แล้วก็ เกี่ยวกับแบบภาพรวมของคณะไปหมดแล้วเนี่ยมิมี่ก็จะพาทุกคนเนี่ย ไปดูคณะของเรากันนะคะ ว่าคณะมนุษยศาสตร์เนี่ยอยู่ตรงไหนของมศว ถ้าอธิบายเบื้องต้นก็คือ ตรงที่มิมี่นั่งเรือมาค่ะ คณะอยู่ตรงนั้นเลยค่ะคือแบบเดินขึ้นเรือมาใช่ไหมแล้วก็คณะจะอยู่ขวามือที่เป็นตึกใหม่ส่วนตึกเก่าก็จะอยู่ฝั่งซ้าย ก็คือสะดวกมากๆในการที่มาจากข้างหลังมอเนาะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูคณะของเรากันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ ทุกคนมิมี่ก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูตึกคณะมนุษยศาสตร์เนาะที่มิมี่บอก นี่เลยคณะมนุษยศาสตร์ อันนี้เนี่ยจะเป็นตึกเก่านะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตึกใหม่เนี่ย มันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็คืออยู่ติดกันแต่ว่าข้างๆคณะเป็นโคไซค่ะ เรียกได้ว่าตึกเก่าเนี่ยอาจจะเป็นตึกเกี่ยวกับ ของให้เป็นห้องฝึกพักของอาจารย์นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตึกใหม่เนี่ยก็คือตึกที่เราใช้เรียนกันปกตินะคะ ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นตึกคณะ 38 เนี่ยค่ะพอเดินไปถึงมันก็จะข้างๆเขียนคณะโปรไซใช่ไหมเราก็แบบเดินเข้ามา พอเสร็จจากคณะแล้วใช่ไหมคะมิมี่จะพาไปดูว่าทุกวันตอนเช้าที่มิมี่มามอเนี่ยมิมี่มามอยังไงไปดูกันค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นท่าเรือที่มิมี่เนี่ย เดินทางมาทุกวันแบบทุกตอนเช้าใช่ไหมเขาก็จะมีท่าเรือข้างล่างตรงนี้ค่ะ นี่เป็นคลองแสนแสบอุ้ยเรือมาพอดีเลย นี่ แล้วพอเขามาเสร็จแล้วเนี่ย ทุกครั้งที่มิมี่มาเนี่ย ถ้ามาถึงอโศกจากแถวแถวบางกะปินะคะ มันจะตกประมาณ 19 บาท แต่ว่าวันที่ เดือนหน้าค่ะ เดือนพฤศจิกามันก็จะขึ้นมาเป็น 20บาท
โอเคค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับคลิปแนะนำคณะมนุษยศาสตร์สาขาภาษาเพื่ออาชีพของ lci ที่เป็น International นั่นเอง แล้วคลิปหน้ามิมี่จะมาทำอะไร รอติดตามกันนะคะ